ร้านจะเปรตเปรต ผมดนวะ เข้าใจไหมต่อไปนี้มึงคือผู้ดูแลรับใช้ใกล้ชิด ขององค์กว่าใจพาหนู กูที่เป็นพระราชโอรส มึงมีตำแหน่งก็คือพระองค์กระจาด องค์กรักไอ้เปรตเด้อ องค์กระจาดนมก้อย เออองค์กรักเข้าใจได้ไหมเข้าใจครับพูดจามันสุภาพ แลกได้ไหมได้ครับ สวัสดีไอ้เท่งโดยกล่าวโดยกระหม่อมก็ ถวายบังคมเอ่อกว่าใจเออโชคดีไม่เห็นหน้าหลายวันแล้วมึงไอ้เหี้ยอ๋อ อย่าด่า กูเจ้านาย หายหัวไปไหนมาวะ คุณนัดให้มาเจอตั้งแต่ตอนเช้าทำไมมึงมาหัวรุ่ง ให้เปรตเลย เดี๋ยวกูเตะตับแตกเลยมึง ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่มีประโยชน์เลย มึงที่กูพูดนี่มึงได้ยินไหมหูมึงไงเปรตฮะ พระเจ้าข้ายันแมมอ้าว อย่าใจเขาไปได้ ต่อไปนี้มึงเป็นผู้ดูแลกูเออได้นะ แต่มึงพูดเป็นไม้นี่ราชาทัพมึงต้องจ้อนกันเลยเออ
อ่าไอ้เต็ง
ครับ
เออรถยนต์ปลาตีหนังกันเทวัดเรียนบอกให้จังหมอไปพร้อมเลย แล้วตึงจะรถก็ยังแต่นี้เจ้าก่อนเพื่อเดินทางไปแต่งงาน
ไปรถป้อมก็ได้กับป้อมเพิ่งเจอสามเดือนเลยได้ป้อนเดือนหนึ่งเลย
แต่จะไม่พ้นหลังซ้ำ
มันไม่เบียน
ก็มึงรุนน้อยเด็กเด็กเรือ
ก็ป้อมมีตุตุกับ
โอเคอีจูนะ
กับ
อีจูรุนน้อย
ดินเม็ด
ดีแม็ก
ไม่ดินเม็ดนี่ ที่รายอยู่ธนาคารเม็ดแล้ว อีตุตุดินเม็ด แพลตินัม
แพลตินัมรุนไหม
ไม่แพลตอยู่ที่น้ำไม่เบียร์ได้มัน จะได้เก็บไปน้อย ฮะเบียร์ไม่ตันแล้ว กินแล้วเดือนนึงกาปันเลือป้อนวางนี้ ลำบากตื่นว่ารวยปึงก้อยแล้ว ไอ้นู่นนุยดีคมโยไม้ตักลอนหากกูจะเจอกูเจอได้นะ แหกันรถกันหนึ่งอกเจ็ดเส้นกูมาเจอบางมันกว่าปลาพอง โลกอู้กวางเล่นใจเวอบุบ รถมันก็มึงงั้นกูไม่เจอกันกันอกเจ็ดเส้นรถโลโล กูจะเจอสักทีกับรถดีแล้วเท่าดอยอ่ะอ้ออกบาทนี่ ต้มผัดแกงต่อต่อมาไรในพริบตากูใครแล้วดิ
ไม่เข้าใจน้อยไอ้บ้านนี้
แรงไอ้เปรตนี่ ให้คำว่ารถดีแต่ก็แรงมาถึงว่ารถคุณภาพเวลาเจอต้องดาวอ่าพอดาวแล้วต้องป้อนแล้วรถดีมึงต้องป้อนไม่ป้อนกุยปัดปลือตั้งอ้อละอ๋อ ก็มันเค็มไม่ปักได้กิน แรงพี่แบบนั้น
ไอ้นู่นเลย สมมติว่ามึงไปถึงประมาณนครเด็ดแล้วไกลนาราประเทศถึงตีนี้องค์ราชาละ นำพาไปหาลูกเจ้าถึงราชธิดาทรงรับสั่งว่าเสด็จพี่เพคา
พระเจ้าค่ะ ปักใจพระเจ้าค่ะแรงกับเมีย แล้วก็แรงพันเปลือแรงเจ้ยเจ้ยนี่
เสด็จพี่เพคา
แรงเจ้ยเจ้ย แม่มเล่าได้ตอนแรกกำขึ้นเต่าอันในว่าวตัวนี้
เสด็จพี่พูดภาษากลางได้
ได้จ้ะ
เสด็จพี่เพคะ
จ้า
เสด็จพี่เป็นผู้ชายชาตรีเสด็จพี่ยิงปืนได้ไหมคะ
ยิงได้
พี่ยิงแม่นไหม
ยิงแม่นถ้าไม่แม่นมุดสังก็ยิงโอ้ ช่วยไปเหลือใครไร หลอกก็ยิงกู
พี่ขา
จ้า
การที่เราจะยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องทำไงล่ะคะ
คือกรรมวิธีการยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องขึ้นนก
ขึ้นนกนี่ขึ้นยังไงให้แม่นล่ะคะ
เราเช็คแลรังมันก่อน ว่ารังร้างหรือไม่นกร้อยตามใจมันแล้ว
พอขึ้นนกแล้วเราทำไงต่อล่ะคะ
พอขึ้นนกแล้วก็จัดการเหนียวไก่ ให้กูหอกัน ไอ้ไรอะไรเหนียวไก่ ต้องใต้ห้องอีกกูแจ้งแจ้งยก ไอ้เราก็จงจง แลกไม่เป็นมึงอันนี้
ทีนี้ไอ้นุ่นมึงยิงปืนได้จริงนะ
ได้ครับ
เออเก่งๆต่อไปได้เป็นกว่าใจเพราะคนที่เป็นราชโอรสได้